สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวฝากเลี้ยง เรามีโอกาสได้ดูแลตัวนี้ ประมาณ ห้า คืนกับ หก วัน ซึ่งแมวตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์บริติชเพศเมีย ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเป็น เหมือนกับมีอาการติดสัดอยู่ มิฉะนั้นเขาก็จะแบบเหมือนกับ ตอนกลางคืนก็จะร้องแบบ ร้องเหงาแล้วกัน ก็คืออยากออกเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปแบบร่าเริงข้างนอกอย่างเงี้ย แต่ว่าใน สุนัขอ่าในแมว <laughs> อย่างนี้ก็ปล่อยออกไปไม่ได้นะ เพราะว่าโอกาสของการติดอ่าอ่าติดลูกกลับมาตั้งครรภ์อย่างเงี้ยอาจจะตั้งครรภ์โดยไม่มีพ่ออย่างเงี้ยก็ก็เป็นอันตราย เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญหาของตัวนี้ก็จะพบว่า ตาน้องจะเป็นเกี่ยวกับคราบน้ำตาเกรอะกรัง ซึ่งแบบอาจจะมีปริมาณน้ำตาไหลออกมาเยอะกว่าปกติ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณหมอจากอาการที่คุณหมอตรวจให้ตอนอ่า ตอนที่แบบระหว่างที่อยู่ที่นี่ตรวจแล้วก็ดูแลว่าเขาเป็นโรคอะไรหรือว่าจะมีทางแก้ไขอย่างไรสำหรับเรื่องของการที่มีขี้ตาเกรอะกรังในน้องแมว เชิญคุณหมอANN-YEONGอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเกี่ยวกับปัญหาน้ำตาเยอะได้เลยค่ะ
ค่ะก็ จากคลิปก็เป็นอ่าเราก็พาพยายามทำการที่จะ ล้างนะคะคราบน้ำตาที่มันเกลอะกรังที่หน้าของเขาค่ะ แต่ว่า จากการตรวจเนี่ยพบว่าดวงตาค่อนข้างปกตินะคะ ไม่มีอาการตาแดงหรือว่าอาการพวกแบบระคายเคืองดวงตาเลย นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหารู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มตรงบริเวณผิวหนังร่องหน้าของเขามากกว่าค่ะ
ก็สำหรับ เรื่องของผิวหนังตรงบริเวณร่องหน้า ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันหมักหมมเยอะๆ มันก็จะมีเรื่องของผิวหนังอักเสบซ้ำๆ การอักเสบซ้ำๆ มันก็จะทำให้ตรง เหมือนกับผิวหนังตรงนั้นเป็นรอยดำ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือ มันจะเหมือนตาแบบเป็นหมีแพนด้า
ใช่เหมือนตาดำนอนดึกตลอดเวลาเลยค่ะ จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ล้างหน้าเท่านั้นเองนะคะ เหมือนคนก็ต้องแบบทำความสะอาดหน้าทุกวันนะคะ เพื่อ ลดการหมักหมมอุดตันติดเชื้อนะคะ ที่ผิวหนังค่ะ เพราะว่า เท่าที่เช็ดออกนะคะ ก็ดูเป็นเหมือนคราบของผิวหนังที่แดงกรังนะคะ แห้ง เหมือนอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเขาเรียกว่า dirty face นะคะ ในในน้องแมวนะคะ ไปลองเสิร์ชว่า dirty face in cat อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเจอนะคะ มันเกิดจาก เหมือนภาวะแพ้หรือผิวหนังอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ บางตัวก็เกิดกรังขึ้นมาที่หน้าพอเราให้กลุ่มยาฆ่าเชื้อยาลดแพ้ลดคันก็หายไปพักหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นอีกนะคะ เนื่องจากคนนี้เนี่ยเออมันไม่ได้แบบตาแฉะน้ำตาเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดวงตาก็ไม่ระคายเคืองตาไม่แดงตาปกตินะคะ มันเป็นเหมือนผิวหนังกรังรอบร่องหน้าร่องตาเท่านั้นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของให้ทำการรักษาเราก็จะลองรักษาให้นะคะ ตามหลักการคุมการติดเชื้อคุมการแพ้เป็น step step ไปนะคะ นี่ก็จะสาธิตวิธีการเช็ดตาน้องแมวให้ดูค่ะ ว่าเวลาเช็ดเราก็ให้เขาหลับตาปิดตาอย่างนี้เนาะเราก็ลูบไปทำไปตามดวงตาของเขาค่ะ ใช้น้ำยาล้างตานะคะ ที่ปลอดภัยต่อดวงตาหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อรอบตาในการเช็ดล้างค่ะ
สำหรับท่านใดอาจจะไม่มีอะไรเลยจริงๆก็คือสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสำลีแล้วก็น้ำเปล่าหรือว่าน้ำที่แบบอุ่นๆแค่นี้ก็คือเช็ดบริเวณตรงตาแล้วก็ทำให้แห้งตรงนี้ก็ช่วยบรรเทาได้แต่ว่าถ้าในหลักที่เราใช้ยาเสริมหรือว่ายาช่วยมันก็จะคุมการ เป็น เรื่องของการอักเสบให้ลดลงได้มากกว่าการใช้น้ำเปล่าธรรมดาแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เรื่องของการจัดการในการ ช่วยตรงตรงนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันซึ่ง ปกติน้องแมวก็จะเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่ไปทำเกี่ยวกับดวงตาหรือว่าไปทำเกี่ยวกับหน้าอยู่แล้ว สำหรับตัวนี้ถือว่าแบบเขาก็ยอมในระดับที่แบบ ขั้นแบบค่อนข้างที่จะแบบดีเลยเพราะว่าเราสามารถที่จะล้างตาในระยะเวลานานๆ สี่ถึงห้า นาทีได้แล้วก็ เราให้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ยาเป็นครีมบริเวณที่อ่อนโยนกับดวงตาไม่ไม่ส่งผลต่อทำให้เขาระคายเคืองอย่างเงี้ยแล้วก็ทาเพื่อให้สบายตัวมากขึ้น
อืม
สำหรับตอนนี้ก็คือเหมือนกับเขาก็คืออ่าฝากเลี้ยงในช่วงเทศกาลเนาะแล้วก็เราก็เลยเจอปัญหาที่มันเป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหาแบบ เบสิกนั่นแหละอาจจะเจอได้แต่ว่าตัวนี้ก็ ถ้าปล่อยไว้ระยะนานๆก็อาจจะเป็นปัญหาของเรื่องความสวยงามสำหรับดวงตามันก็จะเหมือนเนี่ยแบบกลางๆดูดูไม่สวยงามตรงนี้ก็สามารถที่จะดูแลด้วยการการจัดการการดูแล เพราะว่าตัวนี้เวลาที่เราอาบน้ำใหม่ๆมันก็จะมีช่วงเวลาที่เป็นช่วงแบบสวยงามของเขาเหมือนกันก็เลยคิดว่าตัวนี้ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองใช้วิธีที่คุณหมอแบบทำความสะอาดให้ดู
อื
สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์ที่แบบมีสายพันธุ์ต้นกำเนิดมาจากพ่อแม่พันธุ์อาจจะเป็นต่างประเทศอาจจะบีดมาแล้วแต่ที่เจ้าของได้มาแต่ละแหล่งการเพาะพันธุ์ของแมวโดยปกติพันธุ์บริติชก็จะเป็นตัวที่มีขนหนาขนสองชั้นเวลาที่การอาบน้ำการดูแลการรักษาความสะอาดก็จะเหมือนกับใช้เวลาเหมือนกันอย่างเช่นระยะเวลาการเป่าขนเนื่องจากเขาขนหนาขนแน่นก็ต้องเป่าขนให้สะอาดเพื่อที่จะแบบไม่ให้ขนแบบไม่ให้เกิดการอักเสบของผิวหนังตามมาหลังจากที่เวลาที่เขาโดนน้ำแล้วมิฉะนั้นตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เจ้าของอาบน้ำหรือว่าท่านใดที่เลี้ยงหรือว่าดูแลแมวอยู่ก็ใช้เวลาเป่าให้แห้งสนิทแล้วก็พยายามตีขนให้เขาแบบกระจายตัวแตกตัวไม่ให้มีแบบ ตัวไหนที่เป็นตัวความชื้นทำให้ก่อเป็น ก่อโรคผิวหนังการติดเชื้อการอักเสบตามมา ก็สำหรับตัวนี้ก็กินอาหารได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับท่านใดที่จะเลี้ยงแมวขนยาวหรือว่าแมวพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยเรื่องของโภชนาการเกี่ยวกับแมวขนยาวต้องมีอะไรเป็นพิเศษกว่าแมวพันธุ์พื้นถิ่นของเราไหมคะ
ค่ะก็กินอาหารตามช่วงวัยนะคะแล้วก็ อ่าถ้าเน้นเส้นขนก็คือเลือกสูตรที่มันช่วยในการบำรุงเส้นขนบำรุงผิวหนังค่ะเขาก็จะใส่พวก สารอาหารที่ช่วยให้แบบเส้นขนเงางามนะคะให้แบบเสริมโปรตีนที่มันเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของผิวหนังและก็เส้นขนเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็หากเลี้ยงแมวขนยาวก็อาจจะต้องแนะนำเรื่องของการดูแลแปรงขนทุกวันนะคะเพื่อลดโอกาสการเกิดก้อนขนหรือว่าขนสังกะตังนะคะช่วยให้แบบเส้นขนเงางามขึ้นกระตุ้นผิวหนังให้มันผลิตพวกต่อมไขมันมาเคลือบเส้นขนให้เงางามค่ะก็จะเป็นการดูแลทั่วๆไปนะคะให้แบบเหมือนคนหวีผมเหมือนกันทุกวันก็ลดโอกาสผมพันกันหรือว่าผมหลุดร่วง มากเกินไปค่ะ
สำหรับ ท่านใดที่เลี้ยงแมวพันธุ์ต่างประเทศบางที เวลาที่เอามาเลี้ยงเนี่ยสารอาหารมันอาจจะไม่เพียงพอเวลาที่ให้กินแบบอาจจะเป็นแบบตามมีตามเกิดกินปลาทูกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบโภชนาการไม่ถึงบางทีขนร่วงเยอะอย่างเงี้ยก็เกิดเป็นปัญหาบางทีเราก็ต้องดู เรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องอาหารเรื่องการจัดการว่าแบบการจัดการแบบไหนถ้าต้องการที่จะเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดก็คือแบบอาหารแบบเกรดเกรดทั่วไปหรือว่าพวกนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงแนะนำให้เป็นพันธุ์พื้นถิ่นมากกว่านะเพราะว่าปัญหาที่เราเจอมาเวลาที่เราเจอแมวแมวพันธุ์แล้วแบบ มีขนเยอะอย่างเงี้ยถ้าสารอาหารไม่เพียงพอมันก็เป็นสาเหตุของอาการขนร่วงซึ่งแก้ไม่หายเพราะบางทีก็จะ พามาและแก้ปัญหาปลายเหตุด้วยการตัดขนสั้นเพื่อลดปัญหาการขนร่วงอย่างเงี้ยคือเราก็ อ่าเนื่องจากเราเหมือนกับเราแบบ ก็มีโอกาสได้ดูแลเรื่องเส้นผมเรื่องเล็บอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าแมวตัวไหนที่เขาเลี้ยงแล้วแบบให้อาหารให้มันพอเหมาะกับสิ่งที่เขาต้องนำไปใช้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของผิวหนังหรือเส้นขนที่เป็นเรื่องของผิวหนังเส้นขนอักเสบเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่สำคัญในเรื่องของการเลี้ยงดูแมวที่ต้องการให้มันสวยๆบางทีบางท่านอาจจะเห็นว่าแมวที่เขานำมาโฆษณาหรือว่านำมาออกทีวีอย่างเงี้ยทำไมเขาแบบสวยจังแล้วบางทีอยากอยากได้พออยากได้เอามาแต่ว่า
อืม
เราไม่มีงบประมาณที่จะให้กินต่อเนื่องเพราะว่าอาหารเขากินทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เราก็ควรที่จะเลี้ยงแมวขนสั้นซึ่งเป็นแมวพื้นถิ่นเราดีกว่าซึ่งแมวพื้นถิ่นก็คือวางพวกอาหารธรรมดาอย่างนี้มันก็เพียงพอเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการ เอานำแบบอาหารไปบำรุงส่วนไหนถ้าแบบ กินพวกนั้นก็คือพอไหวแต่ถ้าถ้าสมมุติว่าแมวพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ขนนี่แนะนำให้เรื่องศึกษาเรื่องพวกโภชนาการ ที่เขากินในแต่ละวัน
อืม
ว่าเราไหวไหมเพราะว่าก็คือคูณเข้าไปแบบ ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าวันกินแบบเช้าเย็นอย่างเงี้ยไหวหรือเปล่าไหนจะบวกลบพวกเรื่องของอ่า
อืม
เสริมสรรพนะพวกอาหารบำรุงพวกขนมพวกไลซีนอีกเพื่อให้มันแบบขนแน่นๆขนหนาๆแล้วก็พวกแมวขนหนาๆนี่แน่นอนเขาต้องการแบบ
อืม
ที่อยู่ที่แบบเย็น
อืม
อาจจะต้องการแอร์ด้วยซ้ำ
อืม
เพื่อเพื่อให้เขาแบบไม่ร้อนอ่ะไม่เป็น heat stroke หรือว่าไม่เป็นไข้ เวลาที่เขามาอยู่ใน ในพื้นที่ที่มันร้อนๆบางที ขนมันก็ร่วงได้เพื่อปรับสภาพให้เข้ากับภูมิอากาศเพื่อการอยู่รอดมันเป็นกฎของ ทางธรรมชาติเนาะ
อืม
สุดท้ายคุณหมอมีอะไรที่จะเสริมไหมสำหรับ แมวที่เป็นแมวพันธุ์ขนยาวหรือว่าการเลี้ยงดูทั่วๆไปตามตามเขตร้อน สำหรับพันธุ์ที่แนะนำ
ค่ะก็ถ้าเกิดเลี้ยงนะคะก็ขนยาวขนแน่นก็ อาจจะอยู่ในห้องแอร์นะคะหรือว่ามีอากาศถ่ายเทเปิดพัดลมให้ระบายอากาศนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ในการเลี้ยงไม่เหมาะสมต่อการ ต่อสายพันธุ์นะคะที่อ่า ภูมิประเทศที่อยู่ที่เขาอยู่มาก่อนหน้านี้ตามลักษณะสายพันธุ์มันก็อาจจะทำให้เขาแบบขนร่วงมากกว่าปกติเพราะว่าเส้นขนมันก็คือรักษาอุณหภูมิของร่างกายถ้าอยู่ในเขตร้อนนะคะแล้วก็เจ้าของไม่ได้เปิดแอร์หรือว่ามีอุณหภูมิที่ดีที่เหมาะสมต่อการอยู่ของเขาเขาก็อาจจะขนร่วงมากกว่าปกติเพื่อปรับตัวให้เข้ากับ อุณหภูมิในในที่เขาอยู่นะคะก็อาจจะรู้สึกว่าขนร่วงมากกว่าปกติแต่ที่จริงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในที่ร้อนเกินไปค่ะก็เป็นได้
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เรา เราก็เอาสิ่งที่เราเจอมาสำหรับปัญหาต่างๆที่มันมารวมอยู่ที่ ANN-YEONG ที่บางทีก็ขนร่วงทำยังไงบ้างปรึกษาคุณหมออย่างเงี้ย สิ่งสำคัญบางที คุณหมอก็อาจจะแบบไม่สามารถที่จะไปลง detail เกี่ยวกับการจัดการการงบประมาณหรือว่าอะไรในการที่ให้ กินหรือว่าลงทุนกับแมวตัวนั้นๆแต่ว่า เราก็คือมองไปถึงเรื่องของโภชนาการต่างๆที่เขาได้รับซึ่งทำให้ขนร่วงซึ่งบางทีการแก้ปัญหาปลายเหตุโดยการตัดผมสั้นนะมันก็ได้แต่ว่าขนมันก็คือมันก็แบบไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุขนพอสั้นพอเราตัดสั้นอีกไม่นานก็เขาก็ขนยาวเป็นปกติมิฉะนั้นคนไหนที่แบบต้องไม่ต้องการเลี้ยงแมวแล้วไม่ต้องการมีให้ขนร่วงก็ หาพันธุ์ที่มันสอดคล้องกับความต้องการของเราอย่างเช่นพันธุ์ขนสั้นหรือพันธุ์ที่ไม่มีขนเลยซึ่งในโลกนี้ก็มันก็จะมีปัญหาที่มันเป็นความพึงพอใจของเราซึ่งเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่ต้องการแบบ แชร์ในเรื่องของการปัญหาของขนร่วงหรือว่าการเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ กับท่านผู้ชมแค่นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาขนขนร่วงในแมวเนาะสำหรับตัวนี้ก็กินอาหารอร่อยอร่อยก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ